งั้นก็ พอฝึกฟิลให้ ollie ข้ามของหรือขึ้นฟุตบาท ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ลอง ollie ลงฟุตบาทดู สนุกสนุกนะฮะไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากอย่างผมก็ไม่ได้กดดันฟิลอะไรมากครับก็ให้ฟิลเขาเล่นตามที่เขาอยากเล่นแล้วก็เขาอยากจะเตะท่าอะไรก็ให้เขาฝึกไป เอาไม่ ollie นะ สวัสดีทุกคนครับผม DukDuiSKATER ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับหลังจากมีการคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับในหมู่บ้านผมเนี่ยก็สามารถไปเล่นสเก็ตได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเล่นกันเยอะนะครับ คือผมก็ส่วนมากก็ไปเล่นคนเดียว ก็แต่วันนี้นัดน้องไว้คนหนึ่งนะครับก็คือ น้องอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็เล่นสเก็ตกับผมมา สักพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะแต่ว่า ช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ไปเล่นสเก็ตด้วยกันเลยนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสไปสอนอะไรน้องนะครับก็คือวันนี้ก็เลยนัดกับน้องไว้ว่าเดี๋ยวจะไปสอน ollie ให้นะครับใน เรียกว่าศาลาการประเรียงในหมู่บ้านนะฮะเพราะว่ามีหลังคานะครับนี่มันก็แดดร้อนแล้วมันช่วงบ่ายนะฮะก็เดี๋ยวเราไป ที่เล่นกันเลยนะครับก็ไปดูกันว่าน้องเขาเป็นใครยังไงนะครับก็คือ ที่จะให้น้ามาสอนนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะสอนได้วิชาไหมหรือไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะฮะ วันนี้ก็จะไปเล่น fingerboard ด้วยนะฮะเพราะว่า น้องเขามีอุปกรณ์ fingerboard นะฮะก็เลยจะเอา fingerboard ไปเล่นกับน้องด้วยนะครับเล่นสเก็ตด้วยเล่น fingerboard ด้วย ถ่ายคลิปสอนท่าด้วยเอาแม่งเงินเดียวเลยทีเนี้ย ก็โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วก็ไปดูรู้จักกับน้องนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับเขาถึงอยากให้น้าสอนนะครับ น่าจะคิดผิดนะฮะที่ให้น้าสอนสเก็ตบอร์ดให้นะฮะ ผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อฟิลครับ
วันนี้จะให้น้าสอนอะไร
ออลลี่ครับ
ollie อย่างเดียวเหรอ
ครับผม
โอเคเล่น fingerboard ด้วยไหมวันนี้
เล่นครับ
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูฟิลนะฮะว่าฟิลฝึก ollie เป็นยังไงบ้างนะฮะก็เดี๋ยวน้าจะให้ฟิลลอง ollie ข้ามขวดนะฮะแล้วก็ลอง ollie ลงฟุตบาทอาจจะมีขึ้นฟุตบาทบ้างเล็กน้อยนะฮะ โอเคนะฟิลไปเดี๋ยวบาทเยอะๆนะ ได้นี่หว่าที นี่ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ฟิลนะครับ ollie ขึ้นขอบอันนู้นก่อนนะฮะเพราะว่าน้องฟิลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ollie พอได้แล้วนะครับแต่ว่ายังขึ้นฟุตบาทยังขึ้นขอบไม่ค่อยได้ฟิลลองกระโดดข้าม ขอบจุตมิอันนั้นหน่อยฮะโอเค พอได้อยู่โดดลงมาดิโดดลงมาได้ป่ะ ฟิล ollie ขึ้นนะฮะ ติดลอยไปเฉยๆดิไม่ต้องไปดึงหน้ามาก คือทำเหมือน ollie ที่อ่ะ เฮ้ ถ้าพอได้แล้วก็ลองขึ้นอันนี้ดู อันนี้มันจะสูงกว่า นะลองดูเอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้ได้สวยๆสักทีหนึ่ง ยังติดอยู่นะปรับปรุงกันนะครับก็คือบอกให้ฟิล ollie นะครับลอยไปเลยครับไม่ต้องรีบเอาขาลงฮะดูครับแก้ โอเคไหม ประมาณนี้แหละแต่ว่าฟิลยัง เอนหลังอยู่ เพราะว่าจะถีบตัวไปข้างหน้า โอเคเราฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้แล้ว เราจะให้ฟิล ollie เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะชินนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ไปลองกระโดด ข้ามของดู งั้นแหละ <laughs> นี่แหละเอาไปข้ามเมื่อกี้นะ โอเค ดูนะครับ นี่คือการเหนื่อยการฝึก ollie นะฮะ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องตาม step การลอยตัวการอะไรให้ได้นะฮะไม่ต้องรีบลงนะฮะ อย่างที่น้าบอกนะครับไปฟิล โอเค เดี๋ยวให้คล่องก็ค่อยขยับของกระโดดให้มันสูงขึ้น ตาม step แรกไม่กว่า อีก2 ที ดีมากขวดกระโดดข้ามแล้วเนี่ยหลุยเขี่ยขวดไป ให้มันใกล้กันให้มันหนาขึ้นนะ นี่นะฮะจะให้ฟิลกระโดดข้าม มาฟิล <laughs> โอ้ยเหมือนเดิมไม่ต้องไปกลัวของดิ เยี่ยมกระแทกแม่งไปเลยขวดวินาศไปแล้วเดี๋ยวจะให้โดด <laughs> ตรงปลายไม้กวาดแทนนะหนาๆหน่อยจะได้มีระยะข้ามไปลองมาเร็วๆนะลอยไปนะไม่ต้องรีบลงนะ โดนเต็มๆมาปะโถเราจะพ้นไหมฮะดูนะฮะ เอ้ย ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง ถือว่าดีลองแท็กมือหน่อย ถึงจะแปะเบาไปหน่อยก็เถอะก็ พอฝึกฟิลให้ ollie ข้ามของหรือขึ้นฟุตบาท ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้ลอง ollie ลงฟุตบาทดูตอนแรกก็คือ ให้ลอง ไถแล้วลงธรรมดาก่อนนะครับแค่กด tail ลงดูนะโอเคเดี๋ยวไปดูฟิลทำกันนะฮะ ตรงนั้นก็จะมีร่องน้ำนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดคล่องแล้วจะให้ลองกระโดดข้ามร่องน้ำดู แต่ว่าเดี๋ยวให้ลองตรงนู้นก่อนเพราะตรงนั้นสูงกว่าตรงนี้นะครับการเดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะ เอามา ollie นะ โอ้ เอาไม่ ollie นะ โอเค นี่คือการลงที่ถูกต้องนะน้องๆ คือเวลาลงฟุตบาทมาเนี่ยมันลงพื้นที่ตามระดับเราควรจะย่อ ขาลงนิดนึงนะครับแล้วก็ย่อตัวลดแรงกระแทกนิดนึงนะ ollie ลงไหม เอานะ เดี๋ยวฟิลจะลอง ollie ลงฟุตบาทให้ดูนะ โอเค ได้ไหม พอได้ไหมพอใจไหม
อาจารย์
ถ้าพอใจเดี๋ยวจะลองให้ไปลงอันสูงตรงนู้นดูนะฮะอันนี้มันต่ำนะลองสักทีสองทีเดี๋ยวชินแล้วเดี๋ยวจะให้ ไปโดดลงตรงสูงตรงนั้นดูนี่เรามาเพิ่มระดับลงตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะสูงกว่าตรงนู้นหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวให้ฟิล ลอง ollie ไม่ต้องยังไม่ ollie ไถลงปกติดูก่อนนะทุกคนมาเดี๋ยวดูฟิลทำนะ ย่อตัวด้วย แต่ว่าเวลาลงพื้นที่ต่างระดับนะครับให้ย่อตัวนิดนึง นะเพื่อลดแรงกระแทกนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันสูงเนี่ยมันจะแรงกระแทกมันจะเยอะให้เราย่อตัวลงหรือย่อเข่าลงนะทุกคนมาฟิล อันนี้คือลงปกตินะทุกคนยังไม่ได้ ollie นะ นะถูกต้อง ollie ไหม
ขึ้นหรือลง
เอาลงก่อนแล้วมาก่อนฟิลบอกอยากจะลอง ollie ขึ้นนะฮะ <laughs> มาเลย ollie ปกตินะเหมือน ollie ปกติเลย
ไม่ได้
กลัวป่ะ
กลัวหน่อยนะ
ใจเย็น
จะกลายเป็นกลัว
<laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวจะให้ฟิลฝึกอะไรของฟิลไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นอะไรของผมนะครับก็คือเวลาสอนก็จะปล่อยให้เล่นอย่างนี้ไปเลย ให้ลอง ollie ก็ขึ้นฟุตบาทลงฟุตบาทลองเล่นเตะอะไรเขาอย่างที่เขาเตะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบ ไป เข่งฝึกให้ ollie อย่างเดียวมันจะเบื่อไปนะคือถ้าเกิดเขาอยากจะเตะท่าอะไรก็ลองให้เขาเตะไปเลยนะครับก็ให้เขาฝึกหลายๆท่านะทุกคนสำหรับคนที่สอน น้องๆเล่นสเก็ตนะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวให้ฟิล เล่นอะไรของฟิลไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวน้าก็จะไปเล่นอะไรของน้าบ้าง <laughs> และนี่คือกิจกรรมนะฮะหลังจาก ollie เหน็ดเหนื่อยกันแล้ว <laughs> เราก็จะมาเล่น fingerboard กันนะฮะ อันนี้ fingerboard ผมก็ เอาแล้วก็บาทนะฮะซื้อมาจาก Lazada นี่ฟิลมี ramp นะฮะแต่ว่ามันเลื่อน <laughs> มันก็เล่นได้นะ
ก็เล่นได้
อันนี้ฟิลก็
เปลี่ยนทัก
กำลัง โม fingerboard ของตัวเองอยู่นะฮะ ก็ เราก็เล่น fingerboard กัน ราคาไม่แพงนะฮะสนุกสนุก เป็นช่วงพักเบรกนะฮะโอเคทุกคน
เออพูดจริงทำไม่เป็น
เอาดินั่นอะไรวะเมื่อกี้ข้ามอยู่เลย
เออ
เด อะไรวะ ไปเลยครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ไหน อ๋อ เนี่ย
เอออันนี้ได้เทปกับตรงนี้ได้
มัน เล็กอะของฟิวอะ อ๋อ
ของคุณอาดุยเล่นไปโดน
สมัครเขม้นในการฝึก ollie อะไรวะหน่วง
ต้องออลลี่กับสเก็ตบอร์ด
จากพักจากสเก็ตบอร์ดแล้วนะแล้วก็มา fingerboard คลายเครียดนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ1 วันนะฮะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้สอนอะไร ฟิลมากนะฮะเพราะว่าฝนมันตกฟิลก็ติดเรียนออนไลน์เนาะก็จะมาครับ ollie สอนแค่ ollie ลงฟุตบาทขึ้นฟุตบาท เนี่ยนะฮะแล้วก็เราก็มาพักเล่น fingerboard กันก็แก๊กก็แก๊กนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็มาสอนฟิล เล่น fingerboard เล่นสเก็ตบอร์ดสอน ollie ขึ้นฟุตบาทมาสอน ขำๆไม่ต้องเครียดมากครับ ไม่ต้องไปกดดันน้องมากหรือว่าไม่ต้องไปกดดันตัวเองก็ทุกคนก็ค่อยๆฝึกค่อยๆเล่นไปนะฮะสเก็ตบอร์ดมันต้องใช้เวลานะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย มาสอนแค่นี้แหละเพราะว่าฝนมันตกอันนี้มันก็เพิ่งหยุดนะฮะแล้วมันก็เปียกแล้ว ก็เล่นอะไรได้ไม่มากก็เดี๋ยวจะเล่นอะไรอีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วแหละคนที่รับชมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอาละ
อ๋อ
บ๊ายบายครับ
ครับ